ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
คลิปนี้ยายจะมาป้ายยาซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ย้อนยุค งานเลี้ยงหนานเฉิง Nancheng Banquet หรืออีกชื่อก็คือ General Well ของค่าย Mango TV ที่หวังโย่วซั่วสุดหล่อของยายมารับบทเป็นพระเอก คู่กับนางเอกสายฮาเจาเจาอี้ บอกเล่าเรื่องราวของฝูเซียว นักฆ่าสาวจากองค์กรลับ ที่ได้รับมอบภารกิจให้มาฆ่าพระเอกของเรื่อง เหยียนชางหยุน ผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์หลวง ผู้เย็นชาและร่ำลือกันว่า โหดฝุดๆ แต่แม้ว่านางจะมีฝีมือเก่งกาจปานใด หรือจะสู้วรยุทธ์ล้ำเลิศของพระเอกได้นะคะ หลัง mission fail นางเอกจึงจำต้องถอยหนี แต่ใครจะคิดนะคะ ว่านางจะไปสะดุดความซวย พลาดพลั้งเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันค่ะทำให้ความจำเสื่อม แล้วจับพลัดจับผลูได้มาสวมรอยเป็นเสี่ยวเฉียงจือ ขันทีคนสนิทของฮ่องเต้หนุ่ม เมื่อทั้งสองโคจรมาพบกันอีกครั้งในวังหลวง พระเอกจึงฉวยโอกาสจากการที่นางเอกความจำเสื่อมค่ะ ดึงนางมาไว้ข้างกาย ต้องการหลอกใช้นางเพื่อหวังขยายผล สืบคดีสำคัญที่เกี่ยวพันกับตัวตนในอดีตของเขาค่ะ แต่พอได้ใกล้ชิดกันบ่อยๆ พระเอกของเราก็รู้สึกคุ้นเคยแปลกๆ นางมักทำให้เขานึกถึงสหายวัยเยาว์ที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้ในวัยเด็ก แต่เพื่อนคนนั้นเป็นผู้หญิง พระเอกก็เลยคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ ใช่แล้วจ้า พระเอกเนี่ยคิดว่านางเอกเป็นขันทีจริงๆ แม่แม่แม่นะคะ พล็อตแบบนี้ช่างโดนใจยายจริง แล้วเรื่องนี้นะคะ เขาก็ทำถึง ยายเนี่ยดูไปก็ลุ้นไปว่าพระเอกจะรู้ว่านางเอกเป็นผู้หญิงตอนไหน แล้วพอเฉลย ปึ้ง ความห่วง ความหวง ความคลั่งรักก็จัดเต็มจ้า ส่วนนางเอกนั้นนะคะ ไม่ต้องถามว่าหวั่นไหวไหม แค่ขอสลับโพ จากมือสังหารเป็นบอดี้การ์ดลับๆ พร้อมปกป้องพระเอกด้วยชีวิตเท่านั้นเอง ส่วนหลังนางเอกฟื้นความทรงจำกลับมาจะมีดราม่าหรือเปล่า และนางเอกจะใช่สหายตัวน้อยที่เคยช่วยชีวิตพระเอกไว้หรือไม่นะคะ ก็ต้องตามไปลุ้นกัน ใครชื่นชอบหวังโย่วซั่วนะคะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าเรื่องเนี้ยคุณเขาหล่อมากกอไก่ล้านตัว เนื้อเรื่องก็สนุกเฮฮา คลายเครียดของแท้ค่ะ เดินเรื่องกระชับฉับไว เพราะว่ามีแค่ 24 ตอนจบจ้า สุดท้ายยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย